ทีว่า <c oughs> หลายคลิปนะพอบมสบายไปได้ลงนะทุกคนเนาะเมื่อนี้จะมาเบิ้งนะทุกคนเนาะหางบเท่าไหร่ดีทุกคนครับพราี่พอดยังเหลือสองอ,อยเนาะถอดไม่เบิบ้งแลลวเนาะ <c oughs> สักสักลอยนึงซะนะทุกคนอ่ะเราจะมาเบิงนนเบ่งกันแล้วทุกคนเนาะมาเบิ่งกัน เพราะว่า <c oughs> เรียนได้ต้องตามเงินไขนีนก็จะเข้าเรียนนั้นนะทุกคนเนาะเราจะมาเบิ่งกันว่ามันจะเวิร์กบอลเรือซิเป็นยังไงนะทุกคนเนาะ <c oughs> ว่านำกาค่อนข้าง,าง <c oughs> ตลาดกำลังงามเนาะเออตลาดกำลังงามเด้ เอาอ่าเรื่อนี้เนาะโอเคอ่ะบใบนะทุกคนเนาะอ่ะบาบไปสิเหรียญสำหรับดอสคอยนะทุกคนเนาะอ่าดอสคอยใบไปสิเหรี่ยนนะทุกคนเนาะเราจะมาเบิรงกันเนาะอ่ะเราจะมาเบิรงกันว่าซีวินรือว่กซีลอสนะทุกคนเนาะ <c oughs> อ่าดอทคอยเอาบายไปอีกสิบเหรียญน,นะทุกคนเนาะว่ายังขึ้นบดถึงนะทุกคนเนาะสังเกตเซตก็ยังซีขึ้นนะทุกคนเนาะอ่าโอเคสวยวินไปอีกหนึ่งออดเดินนะทุกคนเนาะโอ้ยอีกอาพีมีลงหลายนะทุกคนเนาะโอเคเ <c oughs> อกอาพีสีขาวไม่นี่งนะทุกคนเนาะพอดีลงมาต่ำเส้นเนาะ สามสิบเนาะ <c oughs> ลงมาตําเส้นแบบนี้ไม่มั่นใจเลยนะทุกคนเนะ okay. าะโอเคบาทเลยเอกาพีเขาเดิอบาทเลยเนาะสามสิบเนาะเอกาพี <c oughs> เข้าไปล,นะาาล้สามสิบเนาะอาห่าว่าเบิงกันเนาะสำหรับเนะนะอกพเนาะมั่นใจเนาะอามั่นใจสไลา์เนาะสำหรับ x อกเนาะทุกคนเนาะ สามสิบเหรียญแล้วทุกคนเนาะ <c oughs> สังเกตเส้นนี่ก็ขึ้นเนาะและก็มาตั่ะนนกับพังที่ว่าน้ำแต้มไปนะทุกคนเนาะใบนี้ก็จัดไปเนยกบหนึ่งร้อยเหรียญนะ้ทุกคนเนาะโอเคสวยปินสวยๆงามๆแล้ะทุกคนเนานะ <c oughs> เดี๋ยวเราจะมาเบินงเอาเดินต่อไปนะทุกคนเนาะเราจะมาเบินอ่อนเ,เดินต่อไปเด้ออ่ายังงามอยู่ขอดีขอด,ขดีไม่นึกหนาะทุกคนเนะาะใบมีความเราควรจะขึ้นมาคานีมา,าถามนิดนีดเนาะ <c oughs> ขึ้นลายแท้เนาะทุกคนเนาะโอกาสขึ้น <c oughs> สำหรับเอกรีนี้ยังงามๆด้วยเนาะ <c oughs> อ่อาอ่กินยงงามอยู่โอ้ตัดเลยเนาะพันสีกำลังเข้าเอ็กอพีตอนนี้เนี่ยจีว่างามหลายเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เป็นจุดกลับตัวของตลาดได้เลยนะสังเกตเนาะอันนี้คือข้อดีของการเอาตีการาตีอย่างไว้ไล่เรียนนะครับแล้วไล่ <c oughs> อ่าเดี๋ยวไล่เรียนเบืองเรียนอื่นกันเนะาะทองคำทองคำนี่คันจะเข้ากปยจะเข้าไ,าได้ยนะังไงเนี่ โ okay. อเคพอเดือนนี้ข้อทองคำนนเนาะข้อสามสิบเนาะพอเดูนนี้นนข้อทองคำใบอีกหนึ่งขอเนาะทองคำเนาะ <c oughs> สังเกตอาจจะมาขั้นขึ้นขึ้นมาจับนี่ก่อนแะเสียแนนอนเนาะแต่ว่าขั้นขึ้นยังจบมันมนีโอกาสขึ้นไปหายอดนี่ <c oughs> ยังทำกำไรได้งลางนะทุกคนเนาะสำหรับทองคำได้ โรเนาะเพราะว่าราคาในส่วนของตัวอนี้ยยังขึ้นบ๊จับทานเนาะยังบ๊จับเส้นเฮลตี้ไว้เนะทุกคนเนาะมันจะพยายามดันคืออยู่แต่ว่าอดีตของมันกับอันนี้กันยังยังอยู่ระดับกลางๆาแต่ว่าคันโอเคโปรฟิตได้เนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวม่งเรียนอื่ขึ้นเนาะเพราะว่าน้ำจะเข้าิึงหลายๆเรียนเนาะเอ่อสำหรับบ t c ซนี้ ขั้นทะลุเส้นนี้ไปจังจะบายได้เดนอะแต่ว่าขั้นเพราะเอาเดินนี้มันเป็นออเดอร์ที่ว่าเขาบริคอเดินเลยเน่าขั้นเมื่อกี้นี่เขาได้เนอะขั้นเป็นออเดอร์เมื่อกี้เนาะยังไงกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะขั้นเป็นออเดอร์นี่ทีเขากำลังข้อผลเนี่ยมาลอออเดอร์นี้เห็นปะมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนอะมันกลิ่นงามๆได้เลยเนอะออเดอร์ื่งกีเนอะทุกคนเนอะแต่ว่า อ่ามันขั้นมันทะลุนี่น้ำสี่บายนี่นี่บรนทะลุนี่น้อยหนึ่งนี้เบิงความแข็งแข็งของอ่าอินดิเคเตอร์เนี่ยเราสีบายอะไรเนอทะลุได้บ่โอเคทะลุได้อ่ะอ่ะบายเลยสนะลองเสี่ยงก็เนาะออเดอร์นี้บ่มั่นใจเด้อไอ้น้องเด้อออเดอร์นี้บ่มั่นใจภายในไปซาร์เนาะสำหรับบีทีซ์เนาะ บอกอะไรแนะนำบมมั่นใจเนาะสลาโมเดิร์นนี้เนาะ <c oughs> ขออภัยเนาะทุกคนเนาะะบราษัทรายนึงเนาะ,ะบ่มั่นใจเนาะเพราะว่ามันบทะลุขนะะมันอยู่กลางๆเส้นเนาะก็เลยบมมั่นใจเนาะทุกคนเนาะสลาออเดิร์นี้โอ้อลอสไปเป็ไปยังเนาะทุกคนเนาะ, <c oughs> ะการเหตุมันมี <c oughs> ไม่ได้มีเสียหรอกแต่ XRP กำลังงานเด้ะ XRP กำลังขาลงเนาะแต่ว่าดอสก็ด,ดอทนี่โอเคดอทเลยฮุกซิปดอสไปเซลเลยดอสไปเซลเนาะ XRP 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 นี่บายขึ้นหน, <c oughs> นึ่งขอบเนาะ xrp นี่ xrp นี่บายขึ้นเดอรทุกคนเดนะานนะ,ะ xrp บ่ายขึ้นเนาะอ่า xrp นี่ดังบายเกินได้ดิอ่ะแล้วก็ดอสเนาะดอสเมื่อกี้นี่เซีย <c> ว <oughs> ลงเนาะดอสนี่เซียวลงเนาะทุกคนเนาะ มั่นใจแหงเนาะทุกคนเนาะดอสเซียยลงได้พอมันขึ้นมาต่ำตัวนี้เนาะขึ้นมาต่ำตัวนี้ต่ำตัวนี้แล้วก็เซี่วลงเนาะดรอสเนาะไปเบืองเอ็กอาร์พีกันเอ็กอาร์พีนี่บายขึ้นเนาะพอดีปิดจุ๊บกลับโตเนาะโอเคสวยเนาะกินงูมังเนาะมาเบิ่งมาเบืองทองคำมาเบืองทองคำโอเคทองคำมีต่ำเนาะทองคำมีต่ำไปอีกหกสิบเนาะอ่า สามสิบซะยันมันเอาโมยู่เนาะฐานกลางๆเนี่ยโอเคมั่นใจบายเลย <c oughs> พอคำนี้จัดบายเลยเนาะอ่า <c oughs> คำจัดบายเลยเดี๋ยวให้มาเบิ่งกัน,กนเนาะมาเบิ่งเรียน,นอีกมาเรียนอีก ี่ซครับแต่ว่าฐานนี่ก็ยังหับได้อยู่เนาะเป็นฐานของเนี้ยหับได้อยู่เนาะสังเกตเนาะตัวนี้ลงมาคุ้งขอบตัวนี้เนาะเ <c oughs> ขาความจัดใบหนึ่งข้อเดินเนาะทุกคนเนาะสวยจัดไปเนาะอ่ะาบางอีทิเรียมก็คือบางเหรียญเนาะโอ้อีทิเรียมกลับมาเข้า,าเดินได้แล้วนี่น,นี่โอ้บัทันจ้ะโอ้เนาะอีทิเรียมเ <c oughs> ข้าบัทันเนาะอย่ไาไปเบิ่งเหรียญอื่นเนาะ อ่ะเลี้ยนนี่เลียนนี่เลียนนี่อ่ะท่านได้เข้าแต่สิบเดียวเนาะดอสคอยเนาะจากนี่ขึ้นไปนี่เนาะไซเวนเนาะดอสคอยที่เขาก็เดือบใบนะทุกคนเนาะเอาเขาเดือบายโกนโกนี่กำลังเซียวลงอีกนี่งามอยู่เดิโกนี่โอ้มันมีทังนี่เนาะ ี okay. BTC นี่หกสิบขายเลย BTC เนี่เนมะื okay. ่อกี้ไปดอดป่ะไปดอตสิบหนึ่งนวินดนเนอะไปดอดสิบหนึ่งวินสิบเี่ยเนาะวินอ่วินออเดอรนี้นะนเนานะ้วก็ไปดอนะอีกหกสิบ 60. ขายดอไปดอขายเนาะะไรมึง BTC กันมีป่ะ BTC กำลังเซ้นอะย งามนั่นแหละ BTC เซียวเขเดินนี้เนาะอ่ะครับเนาะหกสิบเหรียญเนาะกำลังงามพ่อขึ้นมาต่ำตัวนี้เนาะต่ำเส้นมันมีแถวแต้มไปเนาะขนดอดเด็ดดอดดอดนี่เขาเซียวลงเนาะดอดเดียตอนนี้เขาเซียวลงเนาะอ่ะเบิรงวิน BTC ก็ซะแค่ BTC วินเนาะขายเขเดินนี่เนาะ การมาติดตามผลงานของดอสกันเนาะทุกคนเนาะดอสนี่เฮาก็เซลโอลงเข้กันเนาะขึ้นมาต่ำตานี้โอเคสวยเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะกะข้าวๆเนาะกำไรอ่าสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะสำรับออเดอร์อีพีนี้เนาะทุกคนเนาะสำรับงบหนึ่งร้อยเนาะมาได้ห้าร้อยสิบสองเนาะทุกคนเนาะการเหตุคือแต่ละมือนำกระสีหนั่งเนาะแต่ว่านำบริษัทกลับให้เบิงร์นซีเนาะนำกระจะนั่งตีเบิรงทุกๆการมันมีคือไว้มีสามารถบายได้นี่ขึ้นมาบายได้ เนานำกัรซื้อเห็ดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่มกักกันเทศเนาะหรือว่าอ่าทุกๆกันเทศเนาะมันกลางลมคืนอย่างมันก็นมีความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะนักลงทุนทั้งหลายเนาะศึกษาให้ดีเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับผู้ใดที่เ <c oughs> บิ่งอยู่หนังพันก็ติดตามเนาะฝากกดติดตามสองดีแค่นึ่หนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ว่ากันท่านี้เนาะอ่ะใครที่สนใจอยากศึกษาเกี่ยวกับ c ร y p t o c u r r e n c y เนาะหรือว่าอยากจะเกี่ยวกับคอ,อมเมนตนะ์ได้เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้บริอาแนะนำหรือสักส่วนไหนมาลงทุนในอย่างใดเนาะ ครับพอดทีที่อ่าอยากเคล็ดกับเชนะิดไปเนาะไว้เชียวเพราะโอเคการมันมีความเสี่ยงผมว่าสมวนจำเป็น้องกะบ่ต้องเหตุเนะาะเพราะนำเทล็ดนำทำเงินในเนาะนำเสื้อมันอ่าสิ่งเดิมมันมีอยู่จริงเนาะในต่างปรนะเทศรวยเนาะกะสารับคลิปนี้บางกรณีเนะาะกะพอดีที่เห็นคลิปนี้กะจะมีคลิปลงทุกๆมือเนาะจนไปถึงสิ้นเดือนนู่นแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะวันมาสบายคนระับก็เลยว่าต้องได้อ่าเนาะเลยกลับมา ่าดีตอนหนึ่งกลับมาครับโอเคเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี่มาคนเท่านี้เด้อบายบายโบไปแล้วเนาะวันสิไปเมื่อกี้ขั้นต่ำวันศไปเนา,า,านะการแล้วก็บอกไปนะทุกคนเนาะอ่ะแล้วพอกันในอีพีต่อไป